TSN 17องอินค่ะ สวัสดีค่ะ องอินนะคะ เทพปิยาสัมพันธ์ อายุ 17 ปี ม.5 ค่ะ โรงเรียนที่เรียนอยู่คือโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ความสามารถพิเศษที่หนูชอบร้องเพลงแล้ว หนูยังเป็นคทากรของสีด้วยค่ะ อันนี้จริงหนูชอบมาตั้งแต่ประถมเป็นมาตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 แล้วทีนี้พอมาขึ้นมัธยมเนี่ยม.ปลายหนูก็มาเป็นอีก แล้วก็ตอนม.4 หนูได้ชนะเลิศอันดับ1ค่ะ มาปีนี้หนูก็ได้ที่2ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ องอินค่ะ